เทคนิคการทำ reels นะคะ เนี่ยค่ะ แค่เรามาพูดให้ความรู้สนุกสนานกับเพื่อนๆนะคะ เก้าสิบ วินาทีนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ อย่าลังเลสงสัยทำให้มันสนุกสนานกับชีวิตนะคะ เอารูปอะค่ะ ของเรามาต่อต่อต่อแล้วก็พูดบรรยายก็ได้นะคะว่าแต่ละวันคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เสริมเติมเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนนะคะ บางทีอะค่ะ เราจะชินกับชีวิตประจำวันตื่นมาแล้วก็ดูโทรศัพท์สนุกไปกับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ จนเวลามันเลอะล่วงเลยไปจนเราลืมแล้วว่าวันนี้เราต้องทำอะไรจริงไหมคะ เหมือนสมองเราชินกับสิ่งประจำวันของเราเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำคลิปนะ จะทำเอ่อเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆให้แก่เพื่อนนะ สมองก็จะบอกว่าเธอจะทำทำไมอ่ะ เธอไม่เคยทำ เธอทำได้เหรอ มันจะส่งข้อมูลแบบว่า โปรเทคปกป้องความปลอดภัยของคุณ อย่าหาเรื่องใหม่ๆทำเลย เธอจะทำได้จริงเหรอ เดี๋ยวใครจะชอบไหม เดี๋ยวใครจะหัวเราะเยาะเธอไหม มันจะส่งเหตุผลต่างๆนานาไหมคุณเพื่อให้คุณไม่ทำมันนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ คุณต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ มันไม่ได้ยากอะไร แค่คุณรู้สึกว่าฉันอยากทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงมือทำเลยค่ะ อย่าคิดนานนะคะ เหมือนพี่ตอนนี้ค่ะ อยากทำทำเลยนะคะ ส่งความสุขสนุกสนานให้กับเพื่อนๆ เก็บรู้เก็บเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเรามาแบ่งปันกันนะคะ <laughs>